ชื่อนกค่ะ ปีนี้อายุ 46 กว่าแล้วค่ะ นกเป็นคนปวดท้องประจำเดือน เป็นประจำ เข้าขั้นเรียกว่า เกร็งชักขนาดเคยปวดแล้วฉีดมอร์ฟีนนะ แล้วก็เป็นมาตลอด อาการปวดท้องประจำเดือนนี่เรียกว่าเป็นโรคประจำตัวเลยอะมันไม่มีอะไรแก้ปัญหาตัวนี้ให้นกได้อะ แล้วมันปวดมากอะผลวันนั้นรู้สึกสงสารตัวเองมากเลย แต่มันทำอะไรไม่ได้ เพราะทุกเดือนมันต้องเป็น แล้วนกไม่ได้มีประจำเดือนมาปกติด้วยนะ นึกจะมาก็มา นึกจะเลื่อนก็เลื่อน คือปัญหาของนกที่เป็นมา นานมาก ไม่รู้จะแก้ยังไง เพราะว่าหมอภายในเขาก็ไม่สามารถที่จะรักษาให้เราได้ถึงต้นเหตุไง กินรีแอนไปได้3 วันประจำเดือนเดือนนั้นมา สิ่งที่ รีแอนเปิดใจนกได้คืออะไรรู้ไหมคะ ปกติผู้หญิงที่มีประจำเดือนน่ะกลิ่นคาวเลือดมันจะเหม็น นั่นคือจุดเปิดใจว่าพอนกกินรีแอนไปได้3 วันนกมีประจำเดือน แต่นกอ่ะไม่ได้กลิ่นตัวเอง จุดหนึ่งคือนกไม่ได้กลิ่นตัวเองไม่ได้กลิ่นเลือดไม่เหม็นตัวเองเลยนะ ปกติเราจะเหม็นตัวเองมาก แล้วพอรอบนั้นนกก็มีประจำเดือนมากกว่าทุกครั้ง รู้ไหมคะเราก็เฮ้ยกลิ่นไม่มีเฮ้ยทำไมประจำเดือนมามากกว่าปกติ เราก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่รีแอนไหม เอ้ยกล่องแรกหมดก็ต่อกล่อง2คราวนี้ก็แบบกายภาพเราเปลี่ยนอะ ในระยะเวลาแค่กล่องแรกอะถ้าคนสังเกตตัวเองอะจะรู้เลยผิวเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนแล้วเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองไม่รู้สึกอะไร คือไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นประจำเดือนมันเป็นอะไรที่แบบว่า ชีวิตนี้ฉันเพิ่งจะรู้สึกว่าฉันเป็นผู้หญิงแล้วฉันมีความสุขอะนั่นคือจุดที่นกบอกเลยว่ารีแอนนี่เปิดใจนกมากๆเลยอะแต่มันตั้งแต่กล่องแรกแล้วล่ะว่ามันไม่มีมาให้เรากวนใจ เขาให้ความเป็นผู้หญิงเราแบบทำให้เรามีความมั่นใจว่า เอาพูดกันง่ายๆเรามีหน้าอกที่สวยเหมือนตอนเราสาวๆนกได้รูปร่างกลับมารีแอนมันทำให้กลิ่นสาบสาวอะกลับมาเหมือนเดิมเรากินต่อเนื่องทุกเดือนเนี่ยเดือนแรกเรายังไม่รู้สึกมันก็แค่มีประจำเดือนปกติแต่พอเดือนที่2มันออกมาเป็นหนังปลาดุกอะ แล้วมันออกมาเป็นก้อนเลือด คือพอนกกินต่อเนื่องมาเดือนที่2มันก็เริ่มเอาไอ้ของเสียเหล่านี้เราออกมันยิ่งออกมากเท่าไหร่อะ ความเปล่งปลั่งของผู้หญิงที่เขาเรียกเลือดลมผู้หญิงดีอะมันเกิดขึ้นมากเลยรีแอนตอบโจทย์จริงๆนกขอบอกว่าถ้าวันนี้ ใครก็แล้วแต่ที่รอบตัวนกแล้วเป็นผู้หญิง นกจะพูดกับทุกคนกินเถอะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเริ่มมีประจำเดือนจนกระทั่งคุณหมดประจำเดือนหรือแม้กระทั่งวัยทองใครก็แล้วแต่ที่รู้จักกับนกเป็นการส่วนตัวแล้วนกคุยได้นะ นกจะบอกทุกคนไม่ต้องรอให้เกิดปัญหา